การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาแห่งหนึ่งผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้เคยอยู่กันอย่างสงบสุขและปรองดองกันทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันแม้จะไม่มีอะไรมากมายในชีวิตแต่ทุกคนก็มีความสุขจากการให้และการทำความดี หมู่บ้านนี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่านนท์นนท์เป็นคนขยันขันแข็งและมีจิตใจที่ดีงามแต่เนื่องจากเขาเกิดมาจนและไม่ค่อยมีใครยอมรับนนท์จึงรู้สึกเหมือนตะเวิงไม่มีค่าแม้จะพยายามทำความดีและช่วยเหลือคนอื่นแต่เขาก็ไม่เคยได้รับคำขอบคุณหรือการยอมรับใดๆเลยวันหนึ่งนนท์ตัดสินใจว่าเขาจะหยุดทำความดีเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าและไม่มีใครเห็นความสำคัญของการกระทำของเขา ในขณะเดียวกันในหมู่บ้านมีหญิงชราคนหนึ่งชื่อว่ายายเพียร ยายเพียรเป็นที่เคารพนับถือของทุกคนในหมู่บ้านเพราะยายเพียรมักจะให้คำแนะนำและปลอบโยนผู้คนที่มีความทุกข์ใจอยู่เสมอยายเพียรมีสวนดอกไม้เล็กๆอยู่ริมลำธารและเธอชอบเอาดอกไม้ไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านเพื่อให้พวกเขามีความสุข วันหนึ่งนนท์เดินผ่านสวนดอกไม้ของยายเพียรและเห็นเธอกำลังนั่งดูแลดอกไม้อยู่นนท์ตัดสินใจเข้าไปถามยายเพียรว่ายายครับทำไมยายถึงทำดีอยู่เสมอทั้งที่บางครั้งไม่มีใครเห็นค่าหรือแม้กระทั่งขอบคุณยายบ้างเลย ยายเพียรยิ้มเล็กๆและตอบกลับว่าหลานเอ๋ย การทำดีไม่ได้เกี่ยวกับการได้รับคำขอบคุณหรือการยอมรับจากคนอื่นสิ่งสำคัญคือแสงแห่งการทำดีนั้นจะส่องสว่างให้คนที่กำลังทุกข์ใจหรือคนที่หลงทางในความมืดได้เห็นแสงสว่างและวันหนึ่ง คนเหล่านั้นจะได้รู้ว่าการทำดีนั้นสำคัญแค่ไหน นนท์ยังคงสงสัยและถามต่อว่า
แต่ถ้าผมทำดีไปแล้ว ไม่มีใครเห็นหรือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมควรจะทำไปทำไมล่ะครับ
ยายเพียรหัวเราะเบาๆและบอกว่าหลานนนท์การทำดีนั้นเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์แม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นต้นไม้เติบโตในทันที แต่วันหนึ่งต้นไม้แห่งความดีนั้นจะเติบโตขึ้นและออกดอกผลหลานอาจจะไม่ได้เห็นผลของการทำดีในวันนี้แต่ในวันข้างหน้าคนอื่นๆจะได้เห็นและได้รับประโยชน์จากสิ่งที่หลานทำไว้ หลังจากที่ได้ฟังคำพูดของยายเพียรนนท์เริ่มตระหนักว่าการทำดีนั้นไม่จำเป็นต้องรอการตอบแทนหรือการยอมรับจากใคร การทำดีนั้นสำคัญที่เราได้ทำเพื่อสร้างความสุขและความหวังให้กับคนอื่น และแม้เราจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์ในทันที แต่มันจะมีความหมายในที่สุด วันต่อมา นนท์ตัดสินใจกลับมาทำสิ่งดีๆอีกครั้งเขาช่วยชาวบ้านในหมู่บ้านตามที่เขาทำมาตลอด แต่คราวนี้เขาไม่คาดหวังอะไรจากใครเขาทำไปเพราะเขารู้ว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง ไม่กี่เดือนต่อมาหมู่บ้านเริ่มเจริญเติบโตและมีความสุขมากขึ้น ผู้คนเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการช่วยเหลือกันและกัน และพวกเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจจากการทำดีของนนท์ทุกครั้งที่พวกเขาเจอความยากลำบาก พวกเขาก็จำได้ว่านนท์ไม่เคยย่อท้อในการทำความดีและหมู่บ้านก็เริ่มกลายเป็นที่รู้จักในเรื่องของความสามัคคีและน้ำใจของคนในชุมชน นิทานเรื่องนี้ได้สอนให้ผู้ฟังเข้าใจว่าการทำดีเป็นสิ่งที่มีคุณค่าโดยไม่ต้องรอคำชื่นชมหรือการตอบแทนการทำความดีเป็นการสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังและความสุขที่ในวันหนึ่งจะผลิออกผลให้กับสังคม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านใบบุญนุ้ยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ